อ้าวอ้าวเอาลำโพงตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับผมอยู่ในอยู่ในการตายเอ้ยรายการของ The Fail Gamer นะฮะ อ้าวเดี๋ยว ลำโพงฝาหลุดแป๊บ นะเราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dota ทู นะครับผมหรือชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าอ่า Dot นะ Dota Dot
นะวันนี้ก็มาอยู่กับเออ
Dot สองนะหรือว่าอาจจะเป็นอ่า
เออ
Warcraft สี่นะครับ
ฮะวอลคราฟสี่เลยเหรอ
ฮะวอลคราฟสี่
ก็ Warcraft สี่ Dot สองก็ต้อง Warcraft สี่
ดอท ไง
เพราะว่า Warcraft สามเนี่ยคือ Dot หนึ่งใช่ปะเข้าใจนะ Sniper Top
ไม่เข้าใจ
Y
ไม่ต้องก็ได้ไม่จำเป็นนะ
ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมาขนาดนี้แล้วมามาขนาดนี้ไม่ต้องแล้วไม่ใช่ละ
ไปไปบน
อันนี้นี่ว่าสเต็ปแบบแข่งเลยนี่ว่าเอางี้เลยเหรอ
โอ้ฝั่งนู้นน่าจะมา
มันคงไม่มาห้าคอนเอ้ยมันคงไม่มาห้าคอนหรอก
ห้าคอ ห้าคอล
ห้าคอ
ห้าคอลนี่ก็คือการโทรไปห้าครั้งใช่ไหม
ผมจิ้มเลย อ่าใช่ใช่
มันห้าคอ
เอ้ยเขาพูดถูกแล้วห้าคอ
ห้าคอล
เข้าใจ
กระแดะเหลือเกินนะไอสัตว์ You spin me life long baby life long rock a record baby like la la uh
อย่าร้องไอ้สัตว์เสียสมาธิบาสแม่ง
oh woo woo woo
เฮ้ยค้าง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 
ค้างค้างคาว ถ้าค้างคาวนี่ก็คือค้างจะเป็นปลา เพราะค้างมันมีกลิ่นคาว
ปวดหัวเลยโอ้ค้าง
ทำอะไรกันเนี่ยไอ้สัส
ปวดหัวเลย
โอ้ตาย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 อ้า
มามันต้องอย่างนี้ถึงจะขำ
อ่าอ่าอ่า
<coughs> เอาชิบหายแล้วลิกกี้ หันหน้าสู้ กูสู้นะเว้ย เอา